ว่าหว่านบ่เป็น อันบ้านปลา
อากู โพดว่าบ่ได้มน บ่ได้หิน บ่ได้แตะนำนะ แล้วไผสิงมให้เจ้าบัดนี้นะ
เด้อจ้าพี่น้อง
สบายดีเด้อจ้าทุกคน สบายดีเด้อ มาหาตึกหนองตึกปลาจ้า หากินปลาขี้เหื่อนนี่แหละ
จ้า ปลาใช่ไหม ปลาขี้เหื่อน
ปลาขี้เหื่อนจ้า เบิ่งแต่น้ำนะก็ว่าแม่นอันวังพญานาค เขียวยงๆ อยู่ซื่อ
บ่ เขาเอื้อยเขาอ้ายนะว่าเอาขึ้นมาตากแห้งซะหน่อย คือสิแซ่บกว่าปลาแดกอยู่ เออ แล้วก็มีความลาวอยู่เนาะ
จ้า สวัสดีค่ะ โอ้ เขาปิดบักฮุ่งเล่นบัดนี้
โอ้ย
โอ้
มีหมาน มีหมาน
สมว่าปลาขี้เหื่อนอีหลีเนาะ
แต่ว่าปลาเพิ่นน่ะมันไข่ได้
คันว่าสิเฮ็ดปลา อันปลาแห้งเนาะ
เอาเบิดบ่ตัวน้อยกะ
เก็บปลาแห้ง
โอ้ย
เอา เอา เอา
เอาเบิดโลด โอ้ หอยเนาะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
แมงคานิว เอาไปโค สบายดีพี่น้อง
จ้า
คือสิบ่มี
ข้อยเลยอยากไป มันตุ้ยไปนะ
ไปค่ะ
ไปถ่าย ถ่ายเขาถ่ายยามแลงอยู่วันนี้
บ้านเจ้านั่นแหละ
เสี่ยว พาข้อยไปแน่
บ้านเจ้านั่นแหละ นั่นเด้อนะ
ยัดจะมันดีดได้นี่เดี๋ยวนะ
ก็บ้านเจ้านั่นแหละ น้ำบ่ไป
ปูมาตัวใหญ่เลย
พาข้อยไปถ่ายแน่แม่เสี่ยว
จัดการตุ้ย เออ ตุ้ยไปสัน เดี๋ยว
ฮะ
เอาดู
ไปบ่ ข้อยสิพาไป เพราะว่าเขาส้มปลาตองใหญ่จะให้ไปกิน
เออ ซุปปลาตองแซ่บเลย เขาไม่ได้ขายบ่
ปลาตองตัวใหญ่อันนี้
หอยมา 2 โล 3
กว่าอีก
3-4 โล
ไปหิ้วจนเจ็บมือ
อันนี้ฉันจะไว้ทำที่ดักหอย ให้หอยมาเข้ากำตรงนี้ โอ้ย จะได้กินอยู่
ฉันลืมแล้ว มาโทษเพิ่นมีแต่หดน้ำจนเหี่ยวหมดละ
เขาให้งัวกินเลย มันเสียหาหดอยู่
มันเข้าแล้วมื้อนั้นนั่น
อ้าว
หนึ่ง สอง สาม โอ้
อีสาน
เป็นก็หว่านเป็ดอยู่เนาะ
เอ้า
มันก็ถืกแล้ว บ่อยากกินปลาเด้เนาะ
ก็มีกินปลากินแต่หมู
ปลาก็หลาย
เนี่ยก็บ่อยากเลย เฮ้ย ไปขี้ข้านกิน
บ่แม่นมันสิพอเข้าอันภาษาแล้วบ่แม่นหยังก็ยก
บ่แม่นบ่
เออ
คร้านกินแล้วเด้อ ของกินแล้วเด้อ กินคู่มื้
อ <laughs> เขาบอก <laughs> พอแล้วกินอยู่คู่มื้อ จนขี้คร้านเลย พอเฮ้ย บาดเดียวนี่แหละ พอ ส่ำกินนี่แหละพอ
บ่ได้ว่าเด้อ ข้อยสิเฮ็ดปลาแดก
อ้าว เฮ็ดปลาแดกเจ้าก็เอาแยงน่ะ ว่ามาสอนเอา คันสิว่านั่นน่ะก็ได้
โอ้ย ไปเบิดเลย โอ้ย
มันบ่ไปดอก
พอจ้า
พอบ่
พอ
บาดเดียวก็เหลือกิน มึง
บ่อยากกินก็ให้ชาวบ้าน
เขาบอกว่าเขาจะไปเฮ็ดปลาแดก
บ่อยากกินก็ให้ไทบ้านไทเมืองเขากินนำแด่
ข้อยสิเฮ็ดปลาแดดเดียว
เออ เข้าท่าอยู่เด้
แล้วก็หัวมันก็สิเอาไว้เฮ็ดปลาแดก
ให้หมากินได้ หมาก็อยาก
หมาก็มีเฮอกิน
ถ้าใส่เป็ดกับผู้กิน
ก็สิเฮอเป็ด โอ้ย มันก็จะดิ้นเลยกว่าหลุด
ตึกอีก 3 บาทจั่งพอ
เจ้าตึกเด้อบัดนี้แม่เสี่ยว
บ่ ข้อยย่านขี้ตมติดมือ
ข้อยย่านขี้ตมติดเล็บ
อ้าว อาร์ต งูในแข้งจะนั่น
เอ้า เขาพามาฆ่างูไว้แถวนี้
มันสิเหยียบกระดูกมันบ่ไปจี้
ขึ้นหน้าข้อยเบิด
เออ ได้ปลาตะเพียนยังหลงโหลอยู่เนาะ
เอามาแม่ ไผสิตึกอีกบาดนี้
พอแล้ว
เป็นขี้ตมติด
ตึกโลด พอยัง
ตึกโลดเจ้านะ
เอา
นะ เอาได้ปลาได้เจ้านะ เออ
โอ้ เออ งมเอาหรือบ่ เออ คันว่านั่นน่ะก็สิตึกเอา มันยากนึงจับเอาโลดแล้วเฮ้ย
ตึกโลด นี่ไปช่วยเล็บมือเจ้า
บ่
บอกแล้วว่าเอาชุดช่วยมางมปลา บ่ได้ว่าเด้อ ไผสิอยากเอาชุดมางมปลา ช่วยเขาก็เอาไว้ไปงานแล้ววะ
งานใด
งานแต่งลีโอ
งานบ่อาจจะเบิดจักชุด
สองบ่เฮ้ย
เจ้าต้องเอาไปหลายๆ ชุดได้แม่เสี่ยวเบิดคืน
โอ้ย ข้อยเมื่อยแล้ว
มันสิเบิดคืนบ่ คุณแม่กำลังมาแล้วกันบักหล้าบ่กินนั่นนั่นแหละ แล้วสินอนคือจะว่าสิคืนแล้วก็สิเมือ
นี่งูนี่
เอามันแบบมาแต่ไส
ปลามันอยู่ในนี่ละโอ้ อยู่หม่องเก่านี่แหละ
อันนี้จะเอาลงให้หอยอยู่นะ
โอ้ย แทนที่สิเอาไปอันจูด
เอาสิไปจูดนะ เอาสิไปถิ่มมันได้หั่น
มันเบิดแล้วบ่วะ
บ่ได้เบิดเลย ตึกบ่ม่น
ตึกคือนี้จักบาท
มา ข้อยสิตึกแล้วเจ้าห้าวเอาเด้อ
เฮ้ย โอ้ เบิดแล้วโอ้
บ่ได้รอบนี้นะ
มันหนีแล้ว
ล้างแฮงแล้วข้อยสิตึกให้นี่
มันแต่ขี้ตม
โอ้ย เมื่อยเด้ มีแต่ขี้ตม
นี่ปลามันสิอยู่ในตะลุกนี่บ่จัก ปลาดุกมาตาย ว่ามันบ่ได้สองโต
มาอยู่แถวนี้ มากันสิตึกจักเจ้า
พี่น้อง ตึก 2 บาทก็กิน ส่ำสิกินแหละ ส่ำนี้ก็ได้
โอ้ย นี่แม่หมากหอยนะ
ออกเสื้อน้ำก็จะมาพาดหน้านะ
เอาลงแม่บัดนี้
บ่ เจ้าลงโลด
มันเว้นกระยอกแต่มันเบิดแล้ว กะสวยกะยากเนาะสู อย่าเล็บดำบัดนี้นะ
อันนี้คือเราหลอกหอยไว้ แล้วเราจะมาขุดหอยตรงนี้ มันเบิดปลาแล้ว จนมันเบิดกระยอกแล้ว
มันเบิดอีหลีแล้ว
ฉันว่าฉันสิดูด
มันยังบ่หลายอีอยู่นี่นะ มันนวดไปกิน
นกเจ้าก็เบิดเลย
นกเจ้ามาลงสองโต เบิด เบิด
ฉันว่าสิดูดน้ำนี่สิไปใช้อันสวน
อุ้ย ยังอยู่ ยังอยู่
แม่ฉันจะเอาปลาขึ้นมาตัก ปลาตกใส่ละเงือก
ปลา
เป็นหมูตัวหนึ่ง
โอ้ บ้านนี้เขาบ่ได้คือบ้านเจ้าเด้อ
ล้างเลยเฮ้ย ล้างเลยเฮ้ย ปลาเข็งไง ทำไมจะไม่ได้ ทำไมจะไม่ได้
จังแม่นว่ามา โอ้
อ่ะ เฮียให้
มืดแล้ว
หลายเนาะ ยังไม่นอมหมานเด้มัน
ปลายังชมพูปากแรกนะ นั่นๆ ปลาตะเพียน
ได้ฮอดปลาเข็งผู้ใดผู้แม่ปลาเข็งน่ะ
เก็บนั่นแล้วแม่อ้ำ
มันคือว่าจะผิดขี้ตมใส่นะ
ส่ำนี้แล้วก็หลายพอแฮง
เก็บรถเด้อ
หลายอีกแล้ว
พอเนาะ
พอ
โอ้ย มันเป็นหยังอันนี้ มันคือดับ
ปลานิล เราจะทอดปลานิลกิน
ทอด
เราอยากกินปลานิลหมันเนาะ ปลานิลก็ปล่อยตั้งแต่เดือน 6 แล้วได้ส่ำเนี้ย
ปีหน้าสิปล่อยแต่ปลาตะเพียน
ปีหน้าจะปล่อยแต่ปลาตะเพียน
ปีหน้าเขามีโครงการ
เบิ่งนี่ก็พุเอาไม้เขี่ยเอา จังแม่นว่าบ่ได้อยากจับเด้อ
เล่นขี้ตมติดเนาะ เบิ่งนี่
โอ้ย ลงแล้ว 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 โอ้ย
มันเข้าจะปากแล้วเด้
จะแม่นเจ้างามเนาะ เอ้า ตั้งแต่เป็นยูทูบเบอร์นี่นั่น
โอ้
ไว้อย่าว่าว่างาม โอ้ มื้อนั้นเพิ่นไปงมปลากับผัวเพิ่นน่ะยังลงขี้ตมอยู่ เป็นแม่ๆอยู่
อันนั้นมันไกลก็ลงทุนไปเลย
บ้าน
ทางนอกป่าอันนี้คันแม่นว่าที่อย่างนี้ก็สร้าง
อันนี้ซอย
อันนี้นี่ยังเฮ็ดคุ้มเลยนี่นะ
ปลานิลมันเฮ็ด
เอาปลานิลเฮ็ดคุ้มเป็นบ่
เอา มองมันเฮ็ดอยู่แล้ว
หรือว่าเฮาเอาขึ้นมาใส่กระซัง โอ้ มันบ่ใหญ่ดอก
มันหมันแล้ว มื้อนี้ว่าเป็นหมาหมัน แต่ยังมีลูกมันอยู่น่ะ
ปลาตะเพียนนี่มันใหญ่อยู่เนาะ
ตะเพียนน่ะใหญ่อยู่
แต่ว่าปีหน้านี่สิปล่อยแต่ปลาตะเพียน แล้วสิอ้อม ให้คักๆ คิดว่า
เอาอาหารเลี้ยงปีหน้านี่
ปล่อย
ฮะ
หลายอยู่เด้เนาะ
หลายหยังวะ
จำได้ ก็เลือกกินตัวมัน ก็เลือกกินตัวมันเป็นตะกินเนี่ย มันก็สิดักจ้า
พอเจ้าต้องเอาขึ้นเบิดไปเฮ็ด
เฮ็ดปลาส้มเนาะ ปลา
เฮ็ดปลาส้มเนาะ กินดิ เฮ็ดแม่งสิซื้อกิน
โทรศัพท์น้องตุ้ยหั่นแหละ
อันนี้เอาบ่
เอามันโลด
ทอดกรอบ
หมด
พอแล้วบ่
เนาะ จังแซ่บ
มันจังบ่ยาก
ได้กินไว
มันได้กินไว
ตำบักหุ่ง เอาล้างมาให้ฉัน
บ่ตำข้าวปุ้น บ่ตำบักหุ่ง
เธอได้เปื้อนแล้วเธอบอกว่ามื้อนี้เธอลงทุน เออ ฉันบอกว่าให้ใส่แต่บ็อกเซอร์หว่านแหนั่น
โอ้
ฮะ
เมียเธอบ่ได้ตามมา
เมียบอกว่าให้ใส่แต่บ็อกเซอร์มาโลด เมียว่า แต่บ่ใส่เด้อจ้า มันแดดจ้า
โอ้ย แดดส่ำนี้มันบ่ดำดอกเนาะ
จ้า
มันบ่ดำดอกเนาะ
นี่น้อยมันใส่
ไม่นะคะ
มันเละซื่อคือฉันนี่ มันเละกว่าตัว
ไปเอาไปล้างน้ำ
มันเต้นอยู่ดงๆ อยู่นะเฮ้ย
เอาพอเลย
พอละวะ เฮ้ย จะสิเอาไปยังหลวงหลายนำ
โอ้ย เอาไปเฮ็ดปลาแดก
ปลาแดกเจ้าก็เอาแยงมาซ้อนเอา
ซ้อนบ่ได้ได้เด้อ
ซ้อนบาดเดียวเท่านั้นก็ได้เลยปะ เออ มันจะบ่ได้ยากโคตร ไปล้างพี่น้องเอ้ย
อยากขายจะอยากขาย บุญบ้านนา เอ้ย บุญบ้านนาพวก
วันที่เท่าไหร่
ที่ 24
ผู้
นาพวกที่ 24 จ้า ไปหาสูตรอีกกลุ่มบ่ไปนี่
ไปกันแล้ว โตเอา
แม่ว่าทีมใส่ส่งเขาได้เนาะ
เจ้าหน้าที่
สอง
พี่น้องเบิ่งแน่ ตึก 3 บาทเนาะเฮ้ยเนาะ
จ้า นะคะ
3 บาทพี่น้อง โอ้ ปลานี่
ปกติเด้อ
มันเป็นตัวใหญ่ๆ ได้ทั้งปลานิล ได้ทั้งปลา อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังนะ
ปลาตะเพียนหรือนวลจันทร์ นวลจันทร์ ตะเพียน
ตะเพียน
อ่ะ มีการใส่ถุงยงถุงยางอีกจ้ะ โอ้
ขนาด
งืดตายเด้อ ท่อกะยังสิมีไผ
ใส่ถุงยางให้มัน
กินเอาเฮ้ย
จะได้เปิดได้ยัง
ข้าว อย่าข้าว
เป็ด อันนี้ก็บอกว่า ก็บอกจะเป็ดหนองเจ้าเลย
คนเอามาอีหยังดี
อย่าดีดลูก จ้า ล้างก่อนพี่น้องจ้า ล้างก่อนจ้า อาบน้ำ
อยู่ตรงไหน
คั่วแต่ซ้ำทอด เหลือหั่นกะให้มันคั่ว
คั่วแล้วก็สิมาหมักปลาแดกทอดพี่น้อง
จ้า
สิทอดเอา เพราะว่ามันสิได้กินแบบ
กินไว
มันสิได้กินทั้งกระด้งกระดูก แล้วมันได้กินไว
เอาแห้งล้างให้แม่
แล้วแต่จ้า หลายอยู่เด้เนาะ เคิ่งถัง เคิ่งถังจ้า
ทอดแซ่บๆ พี่น้อง ทอดกินกับส้มตำพี่น้อง
จ้า
สิตำส้มตำแล้วก็บ่าวเอื้อเพิ่นสิยำสลัดนำพี่น้อง เพราะเพิ่นเหลือน้ำยำเพิ่นนำ ไปพี่น้อง ติดตามคลิปหน้ากันเนาะพี่น้องเนาะ อำลา จ้า จากแล้วพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้อง ฝากด้วยโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า สวัสดีจ้า